สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนกันคะ บอกได้ไหมคะ
อ๋อโรงแรมไพลินครับ
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรกันคะ
อ๋อมาร่วมหารือมาติดต่อกับฝ่ายขายของโรงแรมไพลินเพื่อที่จะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ ชาวปากใต้ โดยเฉพาะคณะกรรมการที่ปรึกษาและมวลมิตรสมาชิกชาวปากใต้ ในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา งานนี้ อาหารเครื่องดื่มพร้อม ใครอยากจะร้องเพลง เชิญเลยเต็มที่ ทางโรงแรมให้เราถึงเวลาเที่ยงคืน ขอให้ พวกเรามาร่วมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญชวนพี่น้อง
เอาชัดเจนแล้ว เดี๋ยวก็ เจอกันวันที่เก้าครับผม
ขอบคุณมากค่ะ Thank you very much, Maxi.